สวัสดีครับตู เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมนะครับในคู่ของคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลที่เซลเฮิร์สพาร์คนะฮะผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลชนะไปแบบท่วมท้นเลยนะครับเจ็ดประตูต่อศูนย์ ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่เซอร์ไพรส์มากโอเคละเกมนัดนี้ลิเวอร์พูลชนะได้ครับเพราะว่าเหนือกว่าแต่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับว่าลิเวอร์พูลจะชนะถึงสกอร์ เจ็ดประตูต่อศูนย์แม่เจ้า มันสุดยอดครับผมบอกเลยเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย คริสตัลพาเลซเองของปู่รอยเนี่ยก็ไม่ธรรมดาสามเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครก่อนหน้านั้นเคยเสมอสเปอร์ได้ด้วยครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์บ้างหรือเปล่าหรืออย่างไรเก็บหนึ่งแต้มหรือจะเป็นการพ่ายแพ้แบบบุดหวิดแบบน่าประทับใจอะไรแบบนี้ แต่ไม่ใช่เลยครับไม่มีเซอร์ไพรส์แม้แต่นิดเดียวลิเวอร์พูลชนะไปเจ็ดลูกครับยืนยันเลยนะครับว่าพวกเขาจะเป็นจ่าฝูงจนถึงช่วงคริสต์มาสแล้วเป็นฤดูกาลที่สามติดต่อกันครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นเหล่านี้สำหรับหลังเกมนะครับผมเก็บประเด็นมาให้เจ็ดข้อ นะครับฟังจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งช่องทางนี้อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดกระดิ่งและแจ้งเตือนเอาไว้นะครับรวมไปถึงกด subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เริ่มจากประเด็นแรกหัวข้อแรกกันก่อนนะครับขุมกำลังของหงส์แดงแข็งแกร่งจริงๆครับ นี่คือ character ที่เด่นชัดมากๆของทีมที่จะเป็นแชมป์ครับทีมไหนที่จะเป็นแชมป์เนี่ยคุณต้องมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งทั้งตัวจริงและตัวสำรองและสามารถที่จะยืนระยะ และก็รักษาความคงเส้นคงวาเอาไว้ตลอดรอดฝั่ง นี่คือปีที่ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับบททดสอบอย่างต่อเนื่องและเป็นบททดสอบที่หนักอึ้งมากนะครับเพราะว่าพวกเขาเจอกับโรคเดี้ยงถามหานะครับทั้งคู่เซนเตอร์ทั้งตัวนักเตะรายอื่นๆเรียกได้ว่าเจอร์เก้นคล็อปแทบจะไม่ได้ใช้สิบเอ็ดจริงที่ใช่ในทีแรกพร้อมกันเลยในซีซั่นนี้น้อยมาก นักเตะแต่ละคนผลัดกันเดี้ยงครับอีกคนนึงหายไปอีกคนนึงกลับมาเป็นอุปสรรคที่ มันอาจจะเป็นขวากหนามชิ้นสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ ป้องกันแชมป์ได้ในซีซั่นนี้ เป็นบททดสอบที่เจอร์เก้นคล็อป แก้ไขสถานการณ์มาโดยตลอดนัดต่อนัดเกมต่อเกม ที่สุดแล้วนะครับนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเขาเลือกลงมาเล่นแทนตัวหลักที่หายไป ส่วนใหญ่แล้วนะครับเป็นกลุ่มนักเตะที่ ทดแทนได้อาจจะไม่ได้เนียบเท่าแต่ก็รักษาบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบได้ค่อนข้างดี อ่ะอย่างเช่นเกมล่าสุดเลย ทาคุมิมินามิโนะได้ออกสตาร์ทก่อนโมซาลา แล้วเป็นไงล่ะครับ มินามิโนะกระทุ้งประตูแรก ได้เพียงแค่เริ่มต้นเกมมา สาม นาที แล้วมันคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างมั่นอกมั่นใจ ปลดล็อกความกดดันได้ค่อนข้างเยอะมาก หรือจะเป็นนาบิเกต้าครับนี่ก็เซอร์ไพรส์ในการลงตัวจริงครับ นึกว่าจะยืนระยะไม่อยู่อะไรต้องถูกเปลี่ยนไม่ใช่ เขาลงเล่นเต็มเวลา เก้าสิบ นาที หรือจะเป็นอเล็กซ์ อเล็กแชมเบอร์เลน นี่ก็ฟิตเต็มถังกลับมาแล้วนะครับลงมาเล่นในช่วงท้ายเกมได้เคาะสนิมไป แล้วน่าจะเป็นตัวเลือกแล้วก็อะไหล่ชั้นดีสำหรับเจนคล็อปในเกมต่อๆไปด้วย นี่ขนาดขุมกำลังไม่ได้เต็มอัตราศึกนะครับ ตอนนี้นาทีนี้ขึ้นแท่นเป็นจ่าฝูงของตาราง แล้วถ้าอยู่กันครบล่ะ โจโกเมสยังอยู่เฟอร์กิฟันไดค์ยังอยู่เตียโกกาตาร่ายังอยู่ฟามิโยได้กลับไปเล่นในตำแหน่งตัวเองที่ถนัดเนี่ย ไม่ยิ่งทะยานไปสู่ การคว้าแชมป์เร็วกว่านี้หรือเปล่าฮะ นี่คือสิ่งที่มันคือมาตรฐานมันคือ character ของทีมจะเป็นแชมป์และลิเวอร์พูลมีแบบนั้น ข้อที่สองครับสามเทพ คืนฟอร์มสามปราสาทแดนหน้า เจอกับฟอร์มที่ดีในแต่ละคน การไปเยือนลอนดอนหนนี้นะครับที่คริสตัลพาเลสเนี่ยคล็อปไม่ได้เลือกใช้สามเทพออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ฟิมิโนมาเน่เป็นตัวจริงครับส่วนซาร่าเป็นตัวสำรองและมินามิโนะได้ลงเล่นแทนก่อนซาร่า แต่ทั้งสามคน มีชื่อบน scoreboard พร้อมกันเลยครับในเกมนี้ มาเน่ครับกลับมาใส่สกอร์ได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ปืนฝืดมาสัก แปดถึงเก้า นัด แล้วกลับมายิงนะครับคริสตัลพาเลสที่เป็นขนมกรุบของเขาอ่ะเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยมาเน่ถูกโฉลกมากในเกมที่เจอกับทางพาเลสก่อนหน้านั้นคือยิงมาละหกนัดครับแต่นี่คือการยิงเจ็ดนัดติดต่อกันและมีหนึ่งแอสซิสต์มาฝากด้วย ฟิมิโน่ก็เช่นกันครับหลังจากที่กดประตูชัย ในเกมที่สำคัญมากเอาชนะสเปอร์เกมนี้ run ต่อเนื่อง ได้อีกสองประตู กับอีกหนึ่งแอสซิสต์หลังจากที่ฟอร์ม drop ไปนานครับตอนนี้ฟิมิโน่คนเดิมกลับมาแล้ว ซาร่าก็เช่นกันครับแม้ว่าจะมีระยะเวลาไม่ถึงสี่สิบนาทีเป็นตัวสำรองนะแต่ซาร่าก็ top form ครับ หนึ่งแอสซิสต์กับการทำสองประตูสุดท้ายของเกมในระยะเวลาไม่ห่างกัน ไม่ถึงห้านาที ประเด็นที่สามครับ การจบสกอร์ เกมโต้กลับคมกริบเลย หลังจากที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์ยิงทิ้งยิงขว้างบ้างนะครับแต่นี่คือเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยตอกย้ำความอันตรายความร้ายกาจในการจบสกอร์เป็นอย่างมาก ตลอดทั้งเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงตรงกรอบทั้งสิ้น แปดครั้งครับสามารถเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้เจ็ดประตู เรียกได้ว่าเกือบมีเปอร์เซ็นต์ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กองหน้าทุกคนครับที่ลงมาทำหน้าที่ต่างรู้บทบาทความรับผิดชอบของตัวเองครับ นอกจากนะครับการยิงประตูที่ต้องทำให้ได้ การจ่ายบอลการแอสซิสต์ให้เพื่อน พวกเขาเหล่านั้นก็ทำได้เช่นกัน ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมของทีมเจอร์เก้นคล็อป แล้วความเด็ดขาดแบบนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ดีสำหรับทีมที่จะเป็นแชมป์นะฮะ แล้วเกมโต้กลับในเกมนัดนี้เนี่ย มันเป็นเกมโต้กลับที่โอ้โหรวดเร็วฉับไวแม่นยำมาก เกมโต้กลับที่ลิเวอร์พูลเคยทำได้อะไรแบบนี้นะที่มันเข้าขั้น perfect แบบนี้ต้องย้อนกลับไปในฤดูกาลแบบ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ที่เล่นเกมโต้กลับใช้โอกาสไม่เยอะแต่สามารถเปลี่ยนโอกาสนั้นเป็นประตูได้ และมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับในเกมเมื่อคืนนี้พวกเขาไม่ปล่อยโอกาสที่มีเนี่ยหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตาเลย เวลาที่มีโอกาสเมื่อไหร่พวกเขาเข้าทำได้ ใช้โอกาสไม่เปลืองจบสกอร์อย่างเด็ดขาด ซึ่งกลายเป็นอาวุธเด็ดแล้วก็แน่นอนครับมันเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นที่สี่ครับ การที่จะหยุดคู่แข่งได้คุณต้องรู้จุดแข็งของคู่แข่งก่อน แล้วก็ต้องทำลายให้ได้และเกมนี้ ลิเวอร์พูลมีการตัดเกมอย่างชาญฉลาดครับตัดเกมตัดท่อลำเลียงของคริสตัลพาเลซออกไปจากเกม คริสตัลพาเลซของปู่รอยเองเนี่ย พวกเขาก็มีอาวุธเด็ด อยู่ชิ้นหนึ่งครับที่จะทำลายคู่แข่งได้ค่อนข้างดีมากก็คือเกมโต้กลับ จังหวะ counter attack พาเลซมีดีครับเพราะว่าพวกเขามีนักเตะอย่างซาฮานักเตะอย่างเอเซ่ แน่นอนครับถ้าปล่อยพื้นที่ว่างให้พวกเขาโจมตีเนี่ย โอกาสที่จะเสียประตูเนี่ยมีครับดังนั้นเกมเมื่อคืนคือการทำการบ้านที่หนักหน่วงมากของเจนคล็อปแล้วก็ลูกทีมเขารู้ว่าจุดแข็งของคริสตัลพาเลซเนี่ยอยู่ตรงไหนก็คือเกมโต้กลับนั่นเอง ทีนี้จะทำอย่างไรล่ะครับในการที่หยุดยั้งความอันตรายของคริสตัลพาเลซ มาเลยมาซึ่งกลยุทธ์ที่ชัดมากจากเกมเมื่อคืนคือ เมื่อเสียบอล มีจังหวะ ตัดเกมเลย แต่ต้องตัดแบบชาญฉลาดนะครับตัดแล้วอย่าโดนใบเหลือง ในเกมเมื่อคืนนี้นะครับแดนกลางของลิเวอร์พูลนะครับทำงานหนักมากบทบี้ขยี้ใส่กับแผงมิดฟิลด์ของพาเลสได้แบบ สนุกเหลือเกิน เพราะว่านักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามเข้าบอลเร็วและเมื่อเสียนักเตะทุกคนไม่รอช้านะครับที่จะหยุดยั้งหยุดเกมชะลอเบรกเกมนักเตะคริสตัลพาเลสแทบทุกจังหวะ นี่คือกลยุทธ์ที่หลักแหลมและมันทำให้นักเตะของคริสตัลพาเลส เล่นกันไม่ได้ถนัดเท่าไหร่ครับ นี่คืออีกหนึ่งจุดสำคัญเลยสำหรับชัยชนะของลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ ข้อที่ห้าครับเจ็ดประตูที่ทำได้เมื่อคืนนี้ตอกย้ำคำว่า ทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม เมื่อคืนนี้นะครับมีอะไรบ้างล่ะมีนามิโนะ ยิงได้ตั้งแต่แรกๆเลย บ๊อบบี้ฟีมิโน่ครับ กลับมาฟอร์ม peak ยิงสองจ่ายหนึ่ง ซาดิโอมาเน่ก็ยิงกัปตันเฮนโดก็ยิง แม้แต่ซาร่าเปลี่ยนลงมาในช่วงท้ายท้ายเกมเลยก็ยังยิงสองและจ่ายหนึ่ง ตัวจ่ายนะครับก็มีเทรนต์จ่ายร็อบโบจ่ายมาติปก็ยังจ่ายกับเขา รวมไปถึงการทำงานในแดนกลางที่หนักแน่นแข็งแกร่งจากนาบิเกต้าเขาก็ยืนครบ เก้าสิบ นาที เชมเบอร์เลนครับได้คืนสนามก็มีการจ่ายบอลให้เพื่อนทำประตู นี่แหละครับคือคำว่าทีมเวิร์กนะฮะ สรุปเลยเนี่ยเจ็ดประตูที่ลิเวอร์พูลทำได้เมื่อคืน เป็นห้าคน ทำหน้าที่ยิงประตู และอีกเจ็ดคน จ่ายบอล บอลยิงจากเจ็ดประตูที่เซลเฮิร์สพาร์ค เป็นการจ่ายของนักเตะที่ไม่ซ้ำหน้ากัน มันสะท้อนเห็นถึงอะไรครับ สะท้อนเห็นถึง ความเป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูล ถ้าคุณปิด เทรนต์ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวอื่นก็จ่ายให้ถ้าคุณปิดซาร่า เดี๋ยวโรเบร์ตสันก็จ่ายให้ ถ้าคุณปิดฟีมิโน่ เดี๋ยวเชมเบอร์เลนก็จ่ายให้อะไรแบบนี้ มันคือเกมที่สวยงามและก็บาดใจครับเป็นเกมที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้าทางหมดเลย ทั้งการจ่ายบอลทั้งการเคลื่อนที่การต่อบอลการเซตบอลการยิงประตูทำอะไรเข้าที่เข้าทางไปหมดทั้งๆที่พวกเขาผ่านเกมที่หนักหนาสาหัสมาจากสเปอร์แต่ทำได้ดีแบบนี้มันก็ต้องยกนิ้วให้แหละครับ ข้อที่หกครับ เรียกความมั่นใจกับเกมนอกรัง ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหแฟนบอลลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะกังวลครับว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านเนี่ย ฤดูกาลนี้ไม่ค่อยดีเลย มีหลุดมีเสมอมีสะดุดตลอดซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับทีมที่อยากจะเป็นแชมป์ในปีนี้ เรื่องในบ้านเนี่ยทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าในบ้านของลิเวอร์พูลเนี่ยแข็งแกร่งมาก พวกเขาไร้พ่ายในบ้านในพรีเมียร์ลีกนะติดต่อกันหกสิบหกเกม เอาให้ลึกลงกว่านั้นนะครับในสามสิบสองเกมเหย้าในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ลิเวอร์พูลนะครับในหลังสุดนะฟาดชัยไปถึงสามสิบเอ็ดเกมนี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากในการเล่นในบ้าน แต่ถ้านอกบ้านเนี่ยฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิม อย่างที่ได้เห็นนะครับหกนัดที่ผ่านมาชนะแค่หนเดียวครับ แล้วเสียไปถึงสิบเอ็ดประตูจากสิบแปดแต้มสิบเอ็ดประตูจากสิบแปดแต้มเฮ้ย มันไม่ใช่ละแต่เกมนัดนี้มันคือจุดเริ่มต้นที่เร่งความมั่นใจ ในการเล่นนอกบ้านและนอกบ้านยิงได้ถึงเจ็ดประตูเนี่ย มันคือสุดยอดแล้วนะครับ มันคือการชนะนอกบ้านในลีกสูงสุดครั้งแรกที่ยิงถึงเจ็ดประตูครับ นี่คือสิ่งเล็กๆที่อาจจะหลายคนมองข้ามครับแต่มันเป็น จุดที่ต้องบอกเลยว่ามันคือความเชื่อมั่นมากขึ้นเวลาที่เล่นนอกบ้านต่อจากนี้ไปนะครับเวลาที่ลิเวอร์พูลออกไปเยือนเนี่ยโอ้โหบอกเลย พวกเขา พกความมั่นใจเต็มกระเป๋าครับ และสุดท้ายครับที่ผมเก็บประเด็นมาฝากคือตอนนี้เนี่ย ต่อให้ ไม่มีเฟอร์กิล ฟานไดค์ต่อให้โจโกเมสไม่อยู่ แต่การที่โจมาติปกับฟาบินโย ได้จับคู่กันเนี่ย อันนี้มันชัดเจนว่านาทีนี้ พวกเขาสองคนก็สามารถเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเบอร์หนึ่ง ให้กับทีมได้ครับ โจมาติปนะครับหายเจ็บกลับมาสมบูรณ์และเป็นตัวจริงในเกมที่เจอกับทางคริสตัลพาเลสจับคู่กับทางฟาบินโย แล้ววิธีการเล่นของทั้งคู่นะครับแทบจะไม่มีข้อผิดพลาดเลยอาจจะมีการปล่อยช่องว่างให้กับ นักเตะคริสตัลพาเลซได้มีเสียวมีหือมีอือบ้างครับแต่ ในจังหวะนั้นๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกยิงประตูครับเพราะว่าคริสตัลพาเลซเองก็แยกกันไปเองปล่อยโอกาส สองสาม ครั้ง ไม่ได้เกิดประตูนั่นคือความผิดพลาดของนักเตะคริสตัลพาเลซครับ แต่เรื่องที่ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญครับแต่สองคนนี้ทำงานได้ดีทั้งคู่ก็คืออะไรรู้ไหมครับการที่ทั้งคู่ได้เป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เล่นคู่กันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ทำให้ลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทได้ นับแล้วก็เป็นหนที่สามจากสามนัด สถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือสิ่งที่ดีจากเกมเมื่อคืนครับ แน่นอนครับมันคือเกมที่ค่อนข้าง perfect เลยหรือใครจะจะคิดว่ามันยิ่งกว่า perfect อะไรก็แล้วแต่แต่ผมพยายามหาข้อติข้อที่ลิเวอร์พูลต้องปรับปรุงเนี่ยจากเกมนี้มันไม่เจอครับ อันนี้ก็ว่าตรงๆว่าลิเวอร์พูลทำได้ยอดเยี่ยมมากสำหรับเกมเมื่อคืนนี้ ไปในสิ่งที่ตอกย้ำว่าพวกเขาพร้อมนะครับสำหรับที่จะนำม้วนเดียวจบ ถ้าหากว่าคู่แข่งทีมอื่นๆสเปอร์ เชลซีหรือจะเป็นทีมไหนก็ตามทีมแมนซิตี้หรือจะเป็นแมนยูไนเต็ดเนี่ย ยังขาดความคงเส้นคงวา ลิเวอร์พูลพร้อม ที่จะทิ้งห่างคู่แข่งนะครับเพราะมาตรฐานของเขานี่สูงมาก character เด่นชัดของความที่จะเป็นแชมป์ และนักเตะเนี่ยเริ่มที่จะเข้ารูปเข้ารอยและช่วยเหลือซึ่งกันและกันคล็อปมีวิธีในการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า ทุกอย่างมาเดินหน้าไปด้วยกันครับดังนั้น จับตาสถานการณ์ของลิเวอร์พูลให้ดีไม่แน่เหมือนกันนะครับพวกเขาอาจจะ กรุยทางแบบลุยเดียวๆในฐานะ จ่าฝูงของลีกไปจนกระทั่งนัดสุดท้ายก็ได้ นะครับเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันนะครับขอบคุณที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมใครที่ไม่เคยกด subscribe ติดดิ่งให้กับช่องทางนี้ฝากด้วยกันแล้วกันครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปคลิปนี้กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ